วันนี้เรามาทำเมนูยำกะปิหรือว่ายำโต่งกินกันดีกว่านะคะ เริ่มจากการเอาเนื้อหมูมาลวกนะคะ ใส่ตะไคร้เพื่อดับกลิ่นแล้วก็จะใส่หัวน้ำปลาลงไปปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ลวกเสร็จแล้วเรามาทำน้ำยำกันต่อ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ เอาไปสับหรือจะเอาไปโขลกก็ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองกะปิ ผงชูรส น้ำตาลแล้วก็น้ำที่เรารวนหมูไว้เมื่อกี้ค่ะ ปรุงต่อด้วยน้ำมะนาวนะคะรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มตามชอบได้เลยค่ะแต่ถ้ากะปิของเราไม่เค็มมากนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำปลาลงไปได้ค่ะ หลังจากนี้ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันชิมรสได้ตามใจชอบเลย ใส่เนื้อหมูนะคะที่เราลวกไว้ลงไปตามด้วยมะเขือเปราะฝาน มะเขือพวง ถั่วฝักยาว และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นใบโหระพาค่ะ ใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูนี้เพื่อนๆจะทานเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เมนูยำกับแกล้มอีกหนึ่งเมนูลองทำทานกันดูนะคะ